สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับบุ๋มอีกแล้วนะคะใน How to ทาลิปให้รอดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีอุปกรณ์อยู่ สองสาม ชิ้นนะคะวันนี้ผมจะใช้ไฮไลท์ของ Q-Press นั่นเองนะคะเป็น Highlight Beauty and the Beast นะคะสีแชมเปญเนาะแล้วก็จะใช้ลิปของ Q-Press นะคะ Long Lasting Creamy Lipstick นะเบอร์ สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็น tint ของ Etude นะคะ tint etude Dear Darling นะคะเบอร์ โอ อาร์ สองศูนย์สอง นะคะในการทานั่นเองนะวันนี้ก็จะเป็นลุคแบบว่าส้มสดใสสดใสหน่อยนะคะซึ่งสีปากสีนี้นี่คือแบบว่าบุ๋มทาทีไรนี่แบบจะมีคนทักตลอดว่า ทาลิปอะไรมาสวยจังจริงๆก็ใช้สามตัวนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะก็คือบุ๋มทาลิปมันบำรุงปากไปแล้วนะคะแล้วอันนี้ก็คือแบบตบๆ cushion ไปเบาๆเท่านั้นเองนะคะ นิดเดียวพอนะคะไม่ต้องตบหนามากนะ ต่อไปผมจะลงไฮไลท์ก่อนนะคะ ซูมดีกว่า บริเวณขอบปากบนนะคะแล้วก็ด้านล่างด้วยนิดนึงนะ ไม่ต้องลงเยอะนะคะ ต่อไปผมก็จะทา ทินนะคะลงไปก่อนเนาะ กระเด็น แล้วก็เม้มปากหรือว่าจะใช้มือเกลี่ยก็ได้นะ ตอนนี้ทาทินเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ผมก็จะใช้ลิปของ Q-Press อันเมื่อกี้นะคะ แทบๆเบาๆลงบนริมฝีปากของเรานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้สีปากประมาณนี้เนาะ เป็นยังไงบ้างคะวิธีทาปากแบบว่าสดใสสดใสสีส้มน่ารักน่ารักเนาะก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะเลยแล้วก็ทำตามได้ง่ายมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆน้องๆแบบว่าไม่มีสองตัวนี้ก็ใช้สีที่ใกล้เคียงก็ได้นะคะมาใช้แทนสองตัวนี้เนาะก็จะได้ลุคที่ออกมาประมาณนี้นะคะเป็นโทนส้มไล่สีสดใสสดใสนะคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ผมไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
입술이 아주 달콤한 아주 어머 엠 히 미 몰라.